ในโลกการทำงานที่ทุกอย่างหมุนเร็วไปหมดแบบนี้เนี่ย แค่จัดการ to do list อย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วนะครับ ที่จะทำให้เราเติบโตได้ในระยะยาว วันนี้เราจะมาสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบปฏิบัติการส่วนบุคคลกันครับ ซึ่งมันเป็นแนวทางเชิงกลยุทธ์ที่จะมาเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานและเติบโตในสายอาชีพไปเลย ก็เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันไปทีละ step เลยนะครับ จากข้อจำกัดของ To Do List เนี่ยไปสู่การสร้างระบบปฏิบัติการส่วนบุคคลของเราเอง ตั้งแต่การวินิจฉัย การออกแบบ การลงมือทำในแต่ละวัน ไปจนถึงการทำให้ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นวงจรแห่งความสำเร็จครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย เราจะไปให้ไกลกว่าแค่การทำ To Do List มาดูกันครับว่าข้อจำกัดของการทำงานแบบเชิงรับเนี่ยมันเป็นยังไง เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ที่แบบยุ่งตลอดทั้งวันเลยนะทำงานเสร็จไปก็หลายอย่าง แต่พอหันกลับมามองตัวเองอีกทีอ่ะกลับรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลย ความรู้สึกนี้แหละครับ มันคือสัญญาณเตือนที่สำคัญมากๆเลยนะ ก็เพราะว่าในโลกที่มันหมุนเร็วขนาดนี้เนี่ย การทำตาม To Do List อย่างเดียว มันไม่พอหรอกครับ มันมักจะทำให้เราติดอยู่กับการทำงานเชิงรับ เหมือนคอยวิ่งดับไฟที่เกิดขึ้นตรงหน้าไปวันๆ ซึ่งมันไม่พอแน่ๆสำหรับความสำเร็จในระยะยาว เราเลยต้องการระบบที่มันมองไปข้างหน้า แล้วก็เป็นเชิงรุกมากกว่านี้ครับ และนี่ก็คือทางออกของเรื่องนี้ครับ ระบบปฏิบัติการส่วนบุคคล หรือ Your Personal Operating System มันคือแนวทางแบบบูรณาการเพื่อการเติบโตอย่างแท้จริง แล้ว Personal Operating System เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือระบบที่รวมเอา framework ต่างๆ มาไว้ด้วยกัน เพื่อช่วยเราจัดการตัวเองได้อย่างมีกลยุทธ์ พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง และก็เติบโตได้อย่างยั่งยืน มันไม่ใช่แค่เทคนิคเดียวนะครับ แต่เป็นเหมือนกล่องเครื่องมือที่ทุกชิ้นทำงานประสานกัน ซึ่งแกนหลักๆ ของระบบนี้เนี่ยจะมีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันครับ อย่างแรกเลยคือส่วนวินิจฉัยหรือ diagnostic เพื่อให้เข้าใจก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน ต่อมาคือสถาปัตยกรรม หรือ architectural เพื่อออกแบบว่าเป้าหมายในอนาคตของเราคืออะไร จากนั้นก็เป็นส่วนปฏิบัติการหรือ operational ที่จะมาช่วยจัดการงานในแต่ละวัน และสุดท้ายก็คือการทำซ้ำหรือ iterative ครับ ที่จะทำให้เราพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่ 1 เลยฮะ การวินิจฉัยหรือการทำความเข้าใจว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน เครื่องมือที่เรียกว่าทรงพลังแล้วก็เริ่มได้ง่ายที่สุดเลยนะฮะ ก็คือ personal SWOT analysis หรือการทำ SWOT ของตัวเองนี่แหละครับ เราจะมาดูปัจจัยภายใน ก็คือจุดแข็ง จุดอ่อนของเรา เทียบกับปัจจัยภายนอก ก็คือโอกาสและอุปสรรคต่างๆ การที่เราได้เห็นภาพรวมแบบ 360 องศาแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย ของการวางแผนเชิงกลยุทธ์ พอเรารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหน ขั้นตอนที่ 2 ก็ตามมาเลยครับ ก็คือเรื่องของสถาปัตยกรรม หรือการออกแบบว่าเราอยากจะไปที่ไหนนั่นเอง เวลาเราจะตั้งเป้าหมายเนี่ย มันจะมี2 framework หลักๆ ที่คนนิยมใช้กันก็คือ SMART Goals กับ OKRs นะครับ ถ้าจะให้เทียบกันง่ายๆเลย SMART Goals จะเน้นเรื่องการลงมือทำงานต้องชัดเจน เพื่อรับประกันความสำเร็จ ในขณะที่ OKRs เนี่ยจะเน้นเรื่องความทะเยอทะยาน เน้นผลลัพธ์ที่สร้างแรงบันดาลใจ เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตของเราครับ มาเจาะลึกที่ OKR กันอีกนิดนะครับ มันก็ย่อมาจาก Objective and Key Result นี่แหละครับ ตัว Objective หรือตัว O เนี่ยก็คือสิ่งที่เราอยากจะบรรลุ ซึ่งต้องเป็นเป้าหมายที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับ ส่วน Key Result หรือ KR ก็คือ แล้วเราจะวัดความสำเร็จนั้นยังไง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ต้องชัดเจนและวัดผลได้ ลองดูตัวอย่างนี้ก็ได้ครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น สมมุติว่า Objective ของเราคือ การเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Data Visualization ที่ใครๆก็ยอมรับ ทีนี้ Key Result ที่จะวัดผลก็อาจจะเป็น 1. สอบผ่านใบรับรองขั้นสูงของ Tableau ให้ได้ภายในไตรมาสที่ 2 2. เขียนบทความเกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึก 3 บทความลงบล็อกของบริษัท แล้วก็ 3. จัดอบรมให้คนในทีมเกี่ยวกับเทคนิคใหม่ๆ สัก 2 ครั้ง เห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนเป้าหมายที่ดูเหมือนจะจับต้องยาก ให้กลายเป็นแผนที่ที่ชัดเจนขึ้นมาทันที โอเค ตอนนี้เรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้ว คำถามคือ แล้วจะไปให้ถึงได้ยังไง นี่แหละครับที่มาของขั้นตอนที่ 3 การปฏิบัติการรายวัน หรือการจัดการเครื่องยนต์แห่งความก้าวหน้าของเรานั่นเอง เครื่องมือสุดคลาสสิกที่ยอดเยี่ยมมาก ๆสำหรับเรื่องนี้ก็คือ Eisenhower Matrix ครับ เราจะแบ่งงานออกเป็น 4 ช่องง่าย ๆ เลย ก็คือดูว่ามันสำคัญไหมกับมันด่วนไหม ถ้าทั้งสำคัญและด่วนก็คือช่องที่ 1 ต้องทำทันที ถ้าสำคัญแต่ไม่ด่วน อันนี้คือช่อง 2 ให้วางแผนทำ ถ้าไม่สำคัญแต่ด่วน นี่คือช่อง 3 ลองมอบหมายให้คนอื่นทำดู และสุดท้ายทำไมสำคัญแล้วก็ไม่ด่วนด้วย อันนี้ช่อง 4 เลยครับ ตัดทิ้งไปได้เลย แต่รู้ไหมครับว่าหัวใจสำคัญของ Matrix นี้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่การจัดลำดับงานเฉยๆนะครับ แต่เป้าหมายเชิงกลยุทธ์ที่แท้จริงคือ การพยายามใช้เวลาให้มากที่สุดในช่องที่ 2 ครับ คือช่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน อย่างเช่นการวางแผน การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพราะว่าการลงทุนเวลาตรงนี้เนี่ยมันคือการป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤต หรือเรื่องไฟไหม้ในอนาคตนั่นเองครับ และอีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยเรื่องการพัฒนาอย่างต่อเนื่องได้ดีมากๆเลยก็คือ วงจร PDCA ครับ มันเป็นกระบวนการ 4 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำซ้ำได้เรื่อยๆ เลยนะ เริ่มจาก Plan คือการวางแผนว่าจะปรับปรุงอะไร ต่อด้วย Do คือลองลงมือทำในสเกลเล็กๆ ดูก่อน จากนั้น Check ก็คือการตรวจสอบและวิเคราะห์ผลลัพธ์ และสุดท้ายคือ Act ครับ ถ้ามันดีก็ปรับให้เป็นมาตรฐานใหม่ หรือถ้ายังไม่ดีก็เริ่มวงจรใหม่อีกครั้ง เป็นวิธีที่เป็นระบบที่จะทำให้กระบวนการทำงานของเราดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ เอาละครับ และแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด ก็คือการนำทั้งหมดนี้มารวมกัน เราจะประกอบร่างเครื่องมือทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นวงจรแห่งความสำเร็จที่ทำงานร่วมกันได้อย่างไร ภาพนี้จะทำให้เห็นชัดขึ้นครับว่าระบบ OS ส่วนตัวของเราเนี่ยมันทำงานเป็นวงจรยังไง เราอาจจะเริ่มจากภาพใหญ่รายปี ด้วยการทำ SWOT analysis จากนั้นก็แปลงมาเป็นเป้าหมายรายไตรมาสด้วย OKRs พอมาถึงรายสัปดาห์เราก็ใช้ Eisenhower Matrix ในการวางแผน ส่วนการทำงานรายวันก็อาจจะจัดการผ่านKanban board และที่สำคัญคือ เราใช้ PDCA เพื่อปรับปรุงทุกอย่างอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมครับว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่ภาพใหญ่สุด ไปจนถึงการลงมือทำในแต่ละวันเลย หรือถ้าจะให้สรุปง่ายๆ เพื่อให้เลือกใช้เครื่องมือได้ถูกนะครับ ถ้าอยากจะวินิจฉัยภาพรวมเชิงกลยุทธ์ ก็ใช้ SWOT ครับ เหมาะจะทำเป็นรายปี ถ้าอยากจะตั้งเป้าหมายที่ท้าทายเพื่อขับเคลื่อนผลลัพธ์ ก็ใช้ OKRs ครับ อันนี้ก็เหมาะกับรายไตรมาส ส่วนการจัดลำดับความสำคัญในแต่ละวัน ก็ต้อง Eisenhower Matrix เลยครับ ใช้ได้ทั้งรายวันรายสัปดาห์ และสุดท้าย ถ้าอยากจะปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดีขึ้น ก็ใช้ PDCA ได้เลยครับ อันนี้ทำได้ต่อเนื่องตลอดเวลาครับ และสุดท้ายนี้เนี่ยอยากจะย้ำว่าเป้าหมายที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่การสร้างแผนที่ที่มัน perfect ไร้ที่นะครับ แต่คือการที่เราได้เข้าสู่กระบวนการของการคิดเชิงกลยุทธ์ การเรียนรู้และการปรับตัวอย่างต่อเนื่องต่างหาก เพราะระบบนี้มันเหมือนสิ่งมีชีวิตครับ ไม่ใช่แผนที่ที่เขียนครั้งเดียวแล้วตายตัว เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ อะไรคือก้าวเล็กๆก้าวแรกที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยในสัปดาห์นี้ เพื่อเริ่มต้นสร้างระบบปฏิบัติการส่วนบุคคลของตัวเองขึ้นมาครับ